ไข้นะฮะปวดไหล่เรื้อรังมาหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีปวดแล้วก็ขยับเนี่ยดูเนี่ยไหล่ไหล่ไหล่เวลาดูเนี่ยตรงนี้ไหล่มันบวมขึ้นมาเลยนะเนี่ยตรงนี้บวมถ้าเกิดเราเทียบกับอีกข้างหนึ่งเห็นไหม เนี่ยไอ้ดูดูดูข้างนี้ไม่บวมแต่ว่าพอมาดูดูข้างนี้เห็นไหมไหล่มันบวมนะพอบวมเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาขยับเนี่ยจะเจ็บถ้าเห็นไหมไอ้เส้นเอ็นเนี่ยเหมือนกับมีลูกหนูตรงนี้มาถ้ามีลูกหนูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมีลูกหนูแบบนี้นะ ลูกนี้แบบนี้นะแสดงว่ามันน่าจะมี biceps tendon ที่มีการฉีกขาดเนี่ยลองดูดิเห็นไหมถ้าเกิดปกติเนี่ยอันนี้ข้างปกติมันจะไม่มีลูกหนูนะแต่ข้างนี้เห็นไหมมีลูกหนูตรงนี้เกิดขึ้น แบบนี้แสดงว่าเอ็นมันขาดนะเราลองมาดูในตรวจอัลตราซาวน์นะฮะนะ อันเนี้ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมดเลยที่อยู่ในเส้นเอ็นนะฮะตรงในในข้อไหล่ตรงนี้นะดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่เกิดการอักเสบเนาะ แล้วก็ไล่มาดูตรงนี้ นะก็มีการอักเสบนะของน้ำทั้งหมดเลยแล้วก็พอบิดแขนมานิดนึงเนี่ยเราจะเห็นเลยเอ็นขาดหมดเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้เอ็นขาดเพราะว่าปกติตรงนี้จะต้องมีที่อยู่ของเส้นเอ็นเนาะอันนี้เอ็นขาดเรื้อรังมานานแล้วนะนะ สรุปเลยนะเอ็นขาดเดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกก่อนแล้วฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาประเมินอีกทีว่าไอ้จำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่านะครับเนาะ นี่นะฮะนะ เราดูดน้ำออกมา นี่ขาดมานานแล้วนะไม่ใช่มันขาดนะ เนี่ยตอนนี้เราดูดน้ำออกมา น้ำที่ออกมาจากหัวไหล่นะครับนะ ที่ช่วย